สวัสดีครับผมร้าน BR SKIRT นะครับ มาพบกันอีกแล้ว วันนี้มาเป็นตัว Yaris นะครับ ให้ชม Yaris 2022 Hatchback นะครับผม ลูกค้าใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ ชุด 4 ชิ้นงาน Drive68 นะครับ Drive68 นะครับ ของแท้จะมีโลโก้แบบนี้นะครับ ตัวนี้สีบรอนซ์เงินนะครับผม ตัดดำนะครับคาดแดงนะครับ เข้ากับล้อแม็กพี่เขามาก จัดไปหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมด้านหน้าแบบนี้ บนดูด้านข้างกัน ครับ ลงตัวรอบคันนะครับ หน้าหลังข้างสวยงามนะครับ balance กันดี ด้านหลังเป็นท่อคู่นะครับ รุ่นนี้ ท่อคู่สแตนเลส สวยงามลงตัวประมาณนี้นะครับ ชุดแต่ง Yaris 2022 งาน Drive68 สนใจทักมานะครับ ร้าน BR SKIRT ติดเซ็นทรัลมหาชัยนะครับ วันนี้เราไปก่อนขอบคุณที่รับชมกันสวัสดีครับ